สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้เราจะพามากินนะตัวเอง นี่ เห็นห่อ ก็น่าจะเดาออกแล้วเนาะว่า มันน่าจะเป็นขนมหวาน เออ ขนมหวานค่ะ มันเป็นข้าวเหนียวมูน แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคือหน้าอะไร คือต้องบอกว่าปกตินะ เราอะ หากินหน้าเนี้ย หน้าที่เรากำลังจะให้ดูเนี่ย ค่อนข้างยาก มันหากินยากสำหรับบ้านเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นอ่ะเขามีไหม ไอ้หน้านี้นะ เออ เราไม่รู้ว่าที่อื่นหน้าเขามีไหม หน้าแบบนี้ เห็นปะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ใกล้ๆ เดี๋ยวใบตอง เห็นไหมตัวเอง เห็นไหมว้าย <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว น้องเป็นลม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ อ่ะ เนี่ย ที่อื่นเรียกอะไรกันน่ะ มันเป็นหน้าข้าวเหนียวหน้าถั่วดำกวนน่ะ เออ ที่อื่นมีปะ ที่อื่นเขาเรียกอะไรกัน บ้านเราเรียกข้าวเหนียวหน้าถั่วดำ หรือถ้าเป็นบ้านๆเลยก็เรียกหน้าอีแหก <laughs> ที่อื่นมีไหมตัวเอง เออ เราชอบกินนะ มันอร่อย คือมันหายาก แถวบ้านเราหากินยังยาก คือโดยปกติอ่ะ มันก็จะมีแต่หน้าปลาเค็ม ไอ้หน้าปลาเกลือที่เป็นปลาเอาไปป่นแล้วก็ผสมกับน้ำตาลหอมเจียวเนาะ เออ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ข้าวเหนียวสังขยา หรือไม่ก็ข้าวเหนียวขนุน ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อันเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าที่อื่นมีไหม แต่ว่าแถวบ้านเราอะก็คือหายาก คือมันเป็นเหมือนของโบราณอะตัวเอง มันเป็นข้าวเหนียวโบราณเหมือนโบราณหน่อย ที่เนี่ยหายาก เขาบอกว่ามันทำค่อนข้างยาก คือมันต้องละเอียดมากเลยนะ คือมันละเอียดจริงๆ เนี่ย มันเป็นถั่วดำนะ นี่ เนี่ย คือมันเป็นเนื้อครีมไม่เลยนะตัวเอง คือมันละเอียดยิบเลยอะ่ะ เขาไปป่น เป็นถั่วดำอะ่ะ แต่เอาไปบดจนมันละเอียดยิบเลยอะ่ะ เนี่ย คือมันมันละเอียดมาก ละเอียดแบบไม่มีเปลือกถั่ว ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ละเอียดยิบเลย เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเราบี้ให้ดูแล้วนะ เนี่ย มันละเอียดมากเลยอ่ะ คือเราเราไม่รู้ที่อื่นมีไหม แต่บ้านเราอ่ะ เรียกข้าวเหนียวหน้าถั่วดำ ถ้าเรียกบ้านๆเลยเรียกหน้าอีแหะ ก็เลยอยากรู้ว่าที่อื่นเขามีไหม เพราะว่า เราพยายามหาที่อื่นนะ แล้วมันไม่มี คือต้องบอกว่าเราเราชอบกินหน้านี้ แต่ว่าแถวบ้านเรามันไม่ค่อยจะทำขาย อันนี้เราต้องสั่งเขามาเหมือนกัน แล้วทีนี้เราก็เลยมาทำคลิปถามว่าแล้วที่อื่นอ่ะเขามีไหมแบบเนี้ย หน้ามันก็จะหวานๆเหมือนถั่วกวนแหละแต่ก็ไม่ได้หวานจนเสียบไส้นะแล้วก็กินกับข้าวเหนียวมูนทั่วไปอ่ะเออ ก็เลยอยากรู้ว่าที่อื่นเขามีไหมแล้วเขาเรียกหน้าอะไรกันถ้าใครถ้าบ้านใครมีแบบนี้นะช่วยเม้นบอกหน่อยว่าเขาเรียกอะไรในสำหรับพื้นที่อื่นเนาะเออจะได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะ เดี๋ยววันนี้เราไปชิมก่อนนะไปแล้วนะบ๊ายบาย